กองทุนธนาคารขยะบ้านสบปะหมู่ที่เก้า
เทศบาลตำบลริมปิง อำเภอเมืองลำพูน ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทางการเกษตร มีการบริหารจัดการขยะ โดยรถบรรทุกขยะและพนักงานเก็บผลขยะ มีค่าใช้จ่ายปีละ สองล้านหกแสนบาท มีกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ตามสโลแกน ลดการเกิดแยกแต่ต้นให้ได้บุญขายได้เงิน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรามีการจัดตั้งกองทุนในรูปแบบกองทุนขยะเพื่อนช่วยเพื่อน ที่ผู้สูงอายุและคนในชุมชน นำขยะจากที่บ้านอย่างน้อยคนละหนึ่งชิ้น นำมารวมกันไว้จำหน่าย ซึ่งรายได้จากการขายขยะ ร่วมสมทบทุน จัดสวัสดิการแด่ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ขยายกองทุนขยะสู่หมู่บ้าน โดยเริ่มที่หมู่ที่แปดบ้านป่ายาง และหมู่ที่เก้าบ้านสบปะ รวมเป็นสามกองทุนครับ
มาดูกันค่ะว่ากองทุนขยะเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง โดยทั้งสามกองทุนมีสมาชิกกว่า สองพัน คน มีรายรับ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท มีสมาชิกที่ได้สวัสดิการไป สามร้อยหกสิบสี่ คน แยกเป็นค่าฌาปนกิจ การสงเคราะห์ รวมมูลค่ากว่า สี่แสนสองหมื่น บาท และสนับสนุนเครื่องผลิตออกซิเจนจำนวน ห้า เครื่องเพื่อใช้สำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน สำหรับกองทุนธนาคารขยะบ้านสบปะหมู่ที่เก้า เริ่มมีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ที่สนใจ ปรึกษาหารือรูปแบบที่เหมาะสม โดยมีเจ้าอาวาสเป็นที่ปรึกษา เทศบาลเป็นพี่เลี้ยง จัดกิจกรรมการอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากกองทุนที่ประสบความสำเร็จและมีการแต่งตั้งคณะทำงาน ในช่วงเริ่มต้นคณะทำงานและสมาชิกยังมีความรู้ในการคัดแยกขยะแบบกว้างๆ ขาดความรู้เกี่ยวกับขยะแต่ละประเภท ขาดความรู้ด้านการบัญชี ขาดการบริหารจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ ไม่เห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ขาดแรงจูงใจ และมีปัญหาในการขนย้ายขยะจากบ้านสมาชิกมายังจุดนัดหมาย จากปัญหาดังกล่าวทางกองทุนจึงได้ดำเนินการแก้ไข โดยการให้ผู้ประกอบการสอนวิธีการคัดแยกขยะแต่ละประเภท เพื่อให้ขายได้ราคาที่ดีกว่า คณะทำงานได้เรียนรู้เรื่องของการทำบัญชี การบริหารข้อมูลให้เป็นระบบและเป็นปัจจุบัน เรียนรู้จากกองทุนที่ประสบความสำเร็จ จัดให้มีการอำนวยความสะดวกในการขนย้าย โดยการนำรถยนต์ รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง หรือซาเล้ง ไปรับขยะมาจากบ้านลูกสมาชิก ถือเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชนอีกทาง สำหรับประโยชน์ที่ได้รับ สมาชิกสามารถคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง มีรายได้และได้รับสวัสดิการที่เพิ่มขึ้น ในชุมชน ปริมาณขยะในชุมชนและริมทางลดลง คนในชุมชนมีส่วนร่วมและเกิดความร่วมมือกันในการคัดแยกขยะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และมีส่วนร่วมในการจัดสวัสดิการร่วมกัน ในด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทำให้ขยะเปียกหรือปริมาณขยะที่ต้องกำจัดลดลง ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถประหยัดงบประมาณได้ถึง สองแสน บาท โดยมีปัจจัยความสำเร็จคือ มีแกนนำที่เข้มแข็ง มีระเบียบกองทุนที่ชัดเจน มีระบบบัญชีที่โปร่งใสตรวจสอบได้ มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง สามารถขายได้ในราคาที่เพิ่มขึ้น และมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกเดือน การขับเคลื่อนโครงการสู่ความยั่งยืน คือรักษารูปแบบเดิมและต่อยอด โดยการสร้างหรือหาโปรแกรมประยุกต์ ช่วยในการบริหารจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ รวดเร็ว เป็นปัจจุบัน ลดภาระงาน เสริมความเชื่อมั่นให้กับกองทุนขยะ ให้มีความยั่งยืนต่อไป